น้องก็ไม่เลี้ยงน้องกินครับ น้องก็ร้อง
เนี่ยเดี๋ยวพ่อมาแล้ว เงียบก่อนเดี๋ยวพ่อมาแล้ว เงียบ เงียบก่อนเดี๋ยวพ่อเงียบแกที่เงียบ โอ้ยแกไม่เงียบมันก็ร้องอยู่นั่นเนี่ย อืมเดี๋ยวพ่อมาแล้วนะ เล่นรถกับพี่ตุ้มมงป่ะล่ะ เอาป่ะล่ะเล่นรถป่ะล่ะ
เอาละครับ
เดี๋ยวครับ
มารับแล้ว
ไปเขา
พ่อ
ทางเหว
ตุ้มมงลูก
โอ้ยทำไมซนจังล่ะน้อง
ตุ้มมง
เห็นพ่อกลับมาพอดีตั้งรับร้องไห้แล้วครับคุณตุ้มโม
คิดถึงแม่อะ หนูอะ
ตุ้มมงลูก
อย่าแม่อย่าแม่หนูอะ
พ่อเห็นตุ้มมงเลี้ยงน้องแล้ว พ่อก็อดคิดถึงแม่กาวินไม่ได้ พ่อไม่คิดเลยว่าแม่กาวิน ว่าจะแกล้งทิ้งเราไปได้ แต่ตุ้มมงไม่ต้องเสียใจนะลูก
อ่าแม่หนูอะ
เพราะนับตั้งแต่วันนี้ไป พ่อเรืองชัย จะเป็นคนดูแลตุ้มมง ช่วยตุ้มมงเลี้ยงน้องเองลูก พ่อสัญญาว่าพ่อไม่ทิ้งตุ้มมงกับน้องไปไหนแน่นอนลูกตุ้มมง ไม่ต้องร้องไห้นะลูก ตุ้มมงเอ้ย
เอา
พ่อมีเมียใหม่แล้วลูก
เอาแล้วครับ
อะไรลูกตุ้มมงไม่เลยลูกฟังพ่อก่อนตุ้มมงพ่อมีเหตุผลนะลูกนะตุ้มมง พ่อมีเหตุผลลูกฟังพ่อก่อน ตุ้มมงฟังพ่อก่อนลูก
แม่ไปแล้วยังยังไม่ทันไรเลยพ่อเมียใหม่มีเมียใหม่แล้วโถ่เหี้ยพ่อ
ตุ้มมงไม่ดีนะลูกไม่เอาไม่เอาไม่ว่าผู้หญิงตุ้มมง
ไม่ต้องมายุ่งเลยไม่ต้องมายุ่งเลย
อ๋อ เจ็บไหมลูกตุ้มมงฟังพ่อก่อน
กูจะตายแล้ว
อย่าตุ้มมงอย่าลูก โอ้ยตุ้มมง มีสติก่อนลูกไม่เอาไม่เล่นมีดเล่นไม้มันมีคมนะลูก โอ้โหเป็นรอยหมดเลยตุ้มมงเอ้ย
ไม่แม่ใหม่หรอก
นั่งลูก จะทำแผลยังไง
เอ้ยแม่กัน
พ่อไม่ได้ตั้งใจลูกพ่อขอโทษพ่อขอโทษ
ประตูประตู
ตุ้มมงฟังพ่อก่อน
มีประตู มีประตู
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร พ่อขอโทษนะลูกนะตุ้มมงฟังพ่อก่อน พ่อไม่ได้ตั้งใจลูกพ่อไม่ได้อยากมีแต่เจ้าน่ะเขายกให้กับพ่อพ่อปฏิเสธเจ้าเขาไม่ได้จำเป็นที่ต้องรับเขาเข้ามาอยู่ในบ้านเรา ตุ้มมงรักพ่อไหมล่ะลูก ถ้าตุ้มมงรักพ่อตุ้มมงเนี่ยก็ต้องรักแม่ใหม่เขาด้วยนะลูกนะ
แล้วแล้วแม่แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงนี่จะเข้ากันได้ไหมเนี่ยพ่อ
ได้สิลูกตุ้มมงถึงโบราณเขาจะว่าแบบนั้นแต่เราก็สามารถทำให้เราเนี่ยเข้าใจกันได้นะลูกนะมันอยู่ที่ตัวเรา และก็อยู่ที่แม่เขาเดี๋ยวเอาแบบนี้พ่อเนี่ยจะเปิดโอกาสให้ตุ้มมงออกไปต้อนรับแม่เขาเข้ามาในบ้านมีโอกาสได้คุยกันก็ทำความรู้จักกันให้สนิทสนมเพราะว่าแม่เขาต้องเข้ามาอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่เขาจะได้ช่วยตุ้มมงเลี้ยงน้องด้วยไงลูกตุ้มมงจะได้ไม่เหนื่อยไงลูกดีไหมลูก ฟังรู้เรื่องนะครับ แต่ตุ้มมงก็ ต้อนรับแม่เขาให้ดีๆทำให้ดีๆอย่าเสียมารยาทอย่าก้าวร้าวเด็ดขาดถ้าไม่อย่างนั้นแม่เขาจะว่าถึงพ่อถึงแม่ได้ ทำดีนะลูกนะตุ้มมงพ่อฝากด้วยนะลูกนะแม่เขาอยู่หน้าบ้านนะลูกพ่อไปอาบน้ำพักผ่อนก่อน นะลูกนะ เลี้ยงน้องด้วยนะตุ้มมง